มหัตตสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการ ย่อมบรรลุความเป็นผู้มาก ความเป็นผู้ไพบูลย์ ในธรรมทั้งหลาย ต่อกาล ไม่นานนัก ธรรมหกประการเป็นไฉน คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มากด้วยความสว่างแห่งญาณหนึ่ง ย่อมเป็นผู้มากด้วยความเพียรเครื่องประกอบหนึ่ง ย่อมเป็นผู้มากด้วยความบันเทิงใจ ปิติและปราโมทย์หนึ่ง ย่อมเป็นผู้มากด้วยความไม่ยินดีในอกุศลธรรมหนึ่ง ย่อมเป็นผู้ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลายหนึ่ง และย่อมพยายามให้ยิ่งขึ้นไปหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการนี้แล ย่อมบรรลุความเป็นผู้มาก ความเป็นผู้ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย ต่อกาลไม่นานนักแล จบสูตรที่หก นิรยสูตรที่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการ ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาเก็บไว้ ธรรมหกประการเป็นไฉน คือ เป็นผู้ฆ่าสัตว์หนึ่ง ลักทรัพย์หนึ่ง ประพฤติผิดในกามหนึ่ง พูดเท็จหนึ่ง มีความปรารถนาลามกหนึ่ง และมีความเห็นผิดหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการนี้แล ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาเก็บไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วย ธรรมหกประการย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนเชิญมาประดิษฐานไว้ ธรรมหกประการเป็นไฉน คือ เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตหนึ่ง จากอทินนาทานหนึ่ง จากกาเมสุมิจฉาจารหนึ่ง จากมุสาวาทหนึ่ง ไม่มีความปรารถนาลามกหนึ่ง และมีความเห็นชอบหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบ ด้วยธรรมหกประการนี้แล ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนเชิญมาประดิษฐานไว้ จบสูตรที่เจ็ด มีอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่ สามร้อยแปดสิบห้า ข้อที่ สามร้อย ห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อยห้าสิบสอง